ยี่สิบห้า ฮอนด้าบอนตี้และฮอนด้าเวฟร้อยสิบไอจำนวนห้ารางวัลสร้อยคอทองคำหนัก
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ตลาดนัดชิวๆทุกท่านนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางชาญยนต์สาขาพังโคนนะคะ มาพร้อมกับทีมงานนะคะของผู้จัดการชมพู่นะคะที่อยู่ชาญยนต์สาขาพังโคนนะคะ อยู่ตรงสี่แยกของพังโคนเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าโดดเด่นมากๆ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็น Wing Center ของทาง Honda นะคะที่ได้รับมาตรฐานนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ หรือว่าท่านที่กำลังกินข้าวอยู่ตอนนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะทางชาญยนต์ของเราก็มาจัดในส่วนของบูธจักรยานยนต์ Honda นะคะ มาเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะคะที่เพิ่งจะเปิดตัวอาทิตย์ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Honda Click นะคะ รถออโต้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะคะ ที่เราเอามาโชว์ทางด้านขวามือของน้องบูมนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะโปรโมชั่นแคมเปญเนาะก็สำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยากจะสร้างเครดิตให้กับตัวเองนะคะ สามารถออกรถนะคะกับผ่านผ่อนผ่านธนาคารนะคะ สามารถรับรถได้เพียงแค่ศูนย์บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือถ้าเกิดใครนะคะเป็นสาวกอยากจะได้รถ Family ไปขับที่บ้านนะคะ ก็รับรถศูนย์บาทเช่นเดียวกันกับ Honda Super Cub นะคะ ที่มาพร้อมกับโฉมใหม่เป็น All New Super Cub นะคะ มาพร้อมกับระบบเครื่องยนต์ใหม่นะคะ ในส่วนของที่เป็น Honda Smart Engine เนาะซึ่งตรงนี้นะคะทาง Honda ก็พัฒนาเครื่องยนต์นะคะ ให้แรงกว่าเดิม ทนทานกว่าเดิมนะคะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะก็มาพร้อมกับโฉมนะคะ ปรับเปลี่ยนเนาะในส่วนของเบาะแล้วก็มีการตกท้ายมาให้ด้วย วันนี้เราเอามาโชว์สองสีนะคะ มีสีแดงที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ อยู่ตรงกลางของเราตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้แล้วก็ด้านขวาอาซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือของน้องบูมนะคะ ก็เป็นสีโทนอ่าเหลืองขาวนะคะ ที่ตรงนี้ก็สวยมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะได้ในส่วนของรถ Family เนาะขับกลับไปขับที่บ้าน ถ้าเกิดคุณลูกค้านะคะ เป็นลูกค้าเก่าของทางชาญยนต์อยู่แล้วตรงนี้นะคะ สามารถดาวน์เนาะพี่ผู้เนาะดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ตรงนี้จัดผ่านร้านไม่ผ่านไฟแนนซ์นะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจเนาะในส่วนของโปรโมชั่นตรงนี้ก็สามารถเดินเข้าไปที่ชาญยนต์สาขาพังโคนของเราได้เลยนะคะจำหน่ายรถรถจักรยานยนต์ Honda ทุกรุ่นนะคะ ที่ลูกค้าต้องการเนาะไม่ได้มีแค่สองรุ่นเท่านั้นนะคะ แต่สองรุ่นตรงนี้นะคะที่เราเอามาโชว์เนาะตัวนี้ถือว่าเป็นเปิดตัวใหม่เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะบอกเลยว่านอกจากในส่วนของโปรโมชั่นแคมเปญแล้ว เรายังมีกิจกรรมดีๆนะคะที่เรามาร่วมยินดีให้กับคุณลูกค้าที่ซื้อรถที่ชาญยนต์สาขาพังโคนไปเมื่อช่วงเดือน มกราเดือนกุมภาเดือนมีนานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะทางชาญยนต์ของเรานะคะ ก็ได้ร่วมแคมเปญกับทาง เอ พี Honda นะคะ ในแคมเปญช็อปใช้จริงอ่าอาจจะงงนะคะ คล้ายๆกับชิมช็อปใช้ของทางรัฐบาลนะคะ แต่ว่าทาง Honda ของเราก็จัดแคมเปญเป็นช็อปนะคะช็อปอะไรช็อปจักรยานยนต์ไปขับที่บ้านนะคะ เอาไปใช้ที่บ้านนะคะ ชิงนะคะ ชิงในส่วนของรางวัลรวมมูลค่ามากกว่าถึง สามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ แต่แต่แต่นะคะ บอกก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยทางชาญยนต์นะคะมามอบทองคำนะคะ หนักมากกว่าถึง หนึ่ง บาทเลยทีเดียวนะคะ ให้กับคุณลูกค้าที่ซื้อรถกับทางชาญยนต์ สาขาพังโคนไปนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะต้องยินดีกับคุณลูกค้ามากๆนะคะ ก็คือคุณประภาพรพงษ์วังนะคะ ที่ได้รับสร้อยคอทองคำนะคะหนักหนึ่งบาทนะคะ ซึ่งตัวนี้มูลค่าเนี่ยมากถึงกว่าถึง สองหมื่น นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเลยทีเดียวอ่าขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับในส่วนของลูกค้าที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะเอ้ยเย้ นะคะ บอกว่ารางวัลตรงนี้นะคะ ที่ชาญยนต์เนี่ยได้รับไปที่ซื้อรถไป ได้รับทองคำเนี่ยมากกว่าถึง สิบหก ท่านนะคะ ที่เป็นทองคำหนักหนึ่งสลึงนะคะ แล้วก็หนึ่งบาทเนี่ยได้รับรางวัลถึงสองท่านเลยทีเดียวนะคะ
จ้า ถ่ายรูปเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ลูกค้าโอ้ลูกค้ามาแล้วนะคะลูกค้ามาแล้ว
ยืนอยู่ทางใดแล้วพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณประภาพรพงษ์วังใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ได้รับในส่วนของโชคทองวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลวันนี้
ค่ะรรู้สึกภาคภูมิใจและดีใจมากๆค่ะ ที่ได้ทองหนักหนึ่งบาทค่ะ
ดีใจหลายๆเบ่เอ่ยดีใจแห้ง
ค่ะดีใจดีใจหลายๆค่ะ
เคยได้รางวัลหลายป่านนี้บ่เอ่ย
บ่เคยได้รางวัลหลายปานนี้จ้า
ปาดโชได้ซ้ำได้ซื้อรถเนาะไปออกรถก็ได้
จ้า
ทองหนักบาทหนึ่งส่วนเมื่อกี้แห่งทองขึ้นแต่สามหมื่นแล้วเก็บค่ะพี่คะ
จ้า
กะพี่ซื้อรถคันนี้เท่าไหร่ล่ะคะอยู่ชาญยนต์นี่
ขั้นที่สองค่ะ
โอ้ยอันซื้อคันที่สองแล้วคันนี้ซื้อให้ผู้ใดใส่ที่ใส่เองปะคะ
ให้ลูกชายจ้ะ ไปโรงเรียนจ้า
โอ้ให้ลูกชายไปโรงเรียนเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะแล้วอันคุณพี่ตอนแรกเนาะได้รับอันคนโทรหาคุณพี่ประภาพรคะคุณพี่ได้รับทองหนักทองคำหนักหนึ่งบาทดีใจแห้งบ่คะ
ค่ะ ดีใจแห้งพี่กำลังขายของอยู่ร้าน
ค่ะ
ดีใจแห้ง
โอ
ว่าได้ทอง้หนักหนึ่งบาทก็บ่เคยได้จักเทื่อจ้ะแต่ก็ดีใจได้หลายที่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะไหนฝากให้คนทางบ้านเนี่ยว่ามาซื้อรถกับชาญยนต์นี่มันดีจังไหนคะพี่
จ้า จ้า ก็อยากฝากลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องนะจ้ามาซื้อรถอยู่ร้านชาญ
ค่ะ ค่ะ
ยนต์จ้าเพราะว่าเพิ่นบริการดีประทับใจแล้วก็เว้าม่วนพร้อมจ้า
นั่น
อย่า จ้า
ค่ะก็เป็นผู้จัดการผู้นี่เนาะค่ะผู้งานคนอื่นน้อยๆเนาะค่ะขายไห่เนาะค่ะ
จ้าจ้า จ้าพี่ จ้า
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ได้รับทองคำไหนๆเราเอาทองทองคำลงมาจากเครื่องหรือยังคะเดินทางมาจากกรุงเทพเลยนะคะ ทองคำของเรานะคะเอ่อโซ่ให้พ่อแม่พี่น้องเป็นเบิงนะคะ ว่าเขาเขาแจกอีหลีบอเนาะค่ะชาญยนต์นี้แจกจริง ๆ หรือเปล่านะคะ นี่สร้อยคอทองคำโอ้ยเหลื่อมหยาบหยาบฟาดโชค่ะเหลื่อมหยาบหยาบทองคำอีหลีอีหลอกระดอกกระเดียเนาะค่ะกัดเบิงกระไดเนาะค่ะทองอีหลีเนาะค่ะ ก็ยินดีนะคะกับพี่ประภาพรนะคะ ที่ได้รับรางวัลทองคำอ่ะเดี๋ยวมอบให้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเสียไอถ่ายรูปสักนิดนึงนะคะเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
จ้า จ้า จ้า
ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะบอกเลยว่าทางชาญยนต์ของเรานะคะ ก็มีไปมอบอีกนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ซึ่ง
จ้า
เดี๋ยวเราขอขออีกรูปหนึ่งนะคะน้องเขาขออีกรูปหนึ่งค่ะ
จ้า รูปหนึ่งมา
ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะ ที่พังโคนเนี่ยก็ได้รับรางวัลนะคะหนึ่งบาท แต่แต่แต่นะคะ เรายังมีในส่วนของลูกค้าทางสว่างแดนดินอีกนะคะ ที่ได้รับทองคำ
นี่ค่ะพี่
หนักสิบบาทเลยทีเดียวโอ้โห
แล้วรับบ่ได้บ่พี่
รวมกันเนี่ยรางวัล
แล้วเราบ่วันนี้
จากชาญยนต์นะคะ ที่ได้รางวัลในส่วนของแคมเปญช็อปใช้ชิงเนี่ยมากกว่าถึง แปดแสนแปดหมื่น บาทเลยทีเดียวขอปรบมือเลยค่ะ สำหรับ ครั้งหน้านะคะ เราก็จะตะเวนไปแจกไปมอบในส่วนของรางวัลให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกเนาะในส่วนของจักรยานยนต์นะคะ ไม่ใช่แค่ทองอย่างเดียวนะคะ ลูกค้ายังมีได้จักรยานยนต์อีก ไม่ว่าจะเป็น ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะที่ได้รางวัล แล้วก็รางวัลรถมังกี้ด้วยนะคะ สี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วก็จักรยานยนต์เวฟอีกตั้ง ห้า รางวัลนะคะ ก็อย่างที่ว่านะคะ ชาญยนต์ของเราก็จะมอบรางวัลตรงนี้นะคะตะเวนไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้คุณลูกค้าก็ได้ชาญยนต์ของเราก็ตะเวนมามอบให้อยู่ที่ตลาดชิวๆที่พังโคนนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงฝากนะคะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านแล้วก็สำหรับคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ ใครอยากโชคดีอย่างนี้นะคะ คุณจะซื้อรถที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าซื้อแล้วโชคดีเนี่ยซื้อรถที่ชาญยนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถ้าซื้อแล้วโชคดี ผ่านยนต์นะคะ